สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับอาจารย์มดรถแม็ก kubota ศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีส่งมอบรถนะครับผมเป็นแทรกเตอร์รุ่น L4018DT นะครับพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบดานนา ผานพ่วนโรตารี่นะครับ ครบเซ็ตพร้อมใช้งานครับ สำหรับราคาคันนี้อยู่ 420,000 บาทครับ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้น พร้อมตรวจเช็คให้ฟรีครับ รับประกันสินค้านาน9 เดือนครับ หรือ500 ชั่วโมงครับผม คันนี้เป็นรถปี 63 ครับผม เป็นรถปีต้นปี 63 ครับ 636 ปลายปี 63 ก็จะเป็นรุ่น 40 SP ครับผม คันนี้ก็ส่งลูกค้าทางอำเภอปรางค์กู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ส่งมอบโดยฟ้าสวิตคนโก หัวหางมันต่ำบ่ อ๋อ เดี๋ยวปรับตั้งหางจักหน่อยครับ มันชนกันกับสะพานครับพี่น้อง เอา พร้อมแล้วเรียบร้อยครับขึ้นรถ เอาสโลแกนจักบาทนะ
รถดีเครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยพร้อมใช้งานครับ
เครื่องดีเกียร์ดี คัสซีสวยพร้อมใช้งานครับเพิ่นว่าสโลแกนเจ้าของสโลแกนครับ อันนี้ก็เป็นสินค้า kubota แม็กนะครับผม ดาวอยู่ 65,000ผ่อนอยู่ 6 ปีครับ ยินดีต้อนรับ ลูกค้าหรือพี่น้องทุกท่านนะครับที่สนใจรถ เกี่ยวรถแทรกเตอร์มือสองนะครับก็ สามารถผ่อนได้ทุกรายการครับพี่น้อง สนใจก็เข้ามาเบิ่งมาชมได้ที่ kubota ศรีสะเกษเราเจริญครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่เส้นบิ๊กซีศรีสะเกษครับ อยู่ใกล้ๆกันกับสามแยกพืชสวน ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ